การที่ได้ปฏิบัติหน้าที่พัฒนาเด็กพิเศษ เราก็ได้พยายามหาทุกวิถีทางเพื่อที่จะมาพัฒนานักเรียนค่ะ แล้วเราก็รู้ว่าเด็กพิเศษมีความยุ่งยากและมีภาวะไม่สมดุลในตัวของเขา ภารกิจของศูนย์ก็คือทำหน้าที่วิจัยและพัฒนา วิธีคิดแนวคิดใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งนวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะมาช่วยเด็กพิเศษเพื่อให้มีการพัฒนาค่ะ พอมาพบกับ Neurobalance เป็นนวัตกรรมใหม่ ก็เลยยิ่งทำให้มีความสนใจ แล้วก็เลยได้มีโอกาสไปลองใช้บริการ ก็คือได้เอาตัวเองเนี่ยลงไปทดลองเลย พอมาเจอ Neuro Balance แล้วได้มีโอกาสได้ไปทดลองใช้บริการ เราเห็นกับตัวเราแล้วมีการฟื้นฟู ร่างกายได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานของระบบสมองเนี่ยนะคะ แล้วก็คิดว่าเราควรที่จะลองศึกษาละเอียดลงไปอีก แล้วเราก็มาวิเคราะห์ดูว่าองค์กรของเรามีนักวิชาชีพหรือสหวิชาการเนี่ยที่มีความรู้ความสามารถน่าจะต้องมีการพัฒนานวัตกรรมร่วมกัน เด็กมีพัฒนาการดีขึ้นและรวดเร็ว ยิ่งเมื่อฝึกร่วมกันกับที่ศูนย์ ก็ยิ่งทำให้การพัฒนาการรวดเร็วมาก อย่างเรื่องของทักษะการสื่อสารเนี่ยได้เร็วขึ้นอย่างมากๆเลย ซึ่งสิ่งที่มันเห็นชัดเจนเลยนะคะ ก็คือเด็กสามารถที่จะสื่อสารได้เร็วขึ้น และทำกิจกรรมได้ smooth ขึ้นหรือคล่องแคล่วขึ้นนะคะ แม้กระทั่งบุคลากรของเราทีมสหวิชาการเนี่ยมาทดลองใช้กับตัวเองเนี่ยทุกคนก็ยอมรับว่าดีขึ้นนะคะ พูดง่ายๆว่ามีสมรรถนะสูงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากที่ไปทำคอร์สกับ Neuro Balance แล้วเนี่ยเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในการดำเนินชีวิตที่อิสระมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสื่อสาร การควบคุมตนเอง และก็การทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยได้ด้วยตนเอง แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้เพิ่มขึ้น เด็กเนี่ยก็สามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆได้เร็วขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งพาเพราะฉะนั้นจึงทำให้ดิฉันเชื่อมั่นในศักยภาพและเทคโนโลยีตัวนี้สามารถที่จะช่วยคนได้และทำให้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เห็นการทำงานของบุคลากรเซตโปรแกรมให้กับผู้รับบริการเนี่ยเป็นรายบุคคลจริงๆ ซึ่งหายากมาก Neurobalance เนี่ยก็คือให้บริการด้วยความจริงใจ แล้วก็ให้คำแนะนำต่อเนื่อง คือพูดง่ายๆว่าให้บริการหลังการให้โปรแกรมเนี่ยก็ยังให้ตลอด แล้วให้ด้วยความจริงใจไม่ได้คิดค่าบริการอะไรเลย อันนี้เป็นความประทับใจอย่างยิ่งเลยในการให้บริการ และทำให้เชื่อมั่นว่าโปรแกรมนี้นะคะช่วยชีวิตคนได้อีกเป็นจำนวนมากเลยค่ะ